สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องก้องโอ้โหนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Raft นะครับ วันนี้ผมจะทำเนื้อเรื่องให้เนื่องจากที่ผมสัญญาไว้ใช่ไหมล่ะครับ แล้วถ้าได้สิบไลค์ในคลิปนั้นก็จะทำวิดีโอตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากดูเป็นเนื้อเรื่องเลยมากกว่าเพื่อให้ไม่เสียเวลาทุกคนเลยนะครับ เรามาพูดถึงช่วงแรกเลยดีกว่า เราตื่นมาเนี่ยใน Raft เนี่ยเราตื่นมาแบบบนบนแพสี่ต่อสี่เลยแบบไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็มีแค่ตะขอไว้เกี่ยวของที่อยู่ไกลที่เราไม่ถึงในน้ำแล้วแค่นั้นเลยก็คือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละคือ Raft ช่วงแรกครับ แล้วพอผ่านมาเรื่อยๆ เราก็จะมีของมาจนกลายเป็นเรือลำนี้ลองไปดูกันนะครับว่าตั้งแต่พื้นที่แรกเนี่ยยันที่สุดท้ายเนี่ยมีเนื้อเรื่องอะไรมั่ง แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องนี้ แล้วเราจะรู้สาเหตุที่น้ำท่วมโลกหรือไม่นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ เรามาถึงด่านแรกนะครับ ในชื่อของ Radio Tower นะครับ โดย Radio Tower เนี่ยมองไกลๆแล้วเนี่ย เนื่องจากสภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันก็จะแบบครึมๆหน่อย แต่มันก็คือเสาสัญญาณที่น้ำท่วมนะครับ มันจะมีสองส่วนหลักๆนะครับ ส่วนข้างล่างกับส่วนข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ย ส่วนบนน้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบขึ้นไปข้างบนสุดมันก็จะมีเสาสัญญาณตอนนั้นนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่น้ำท่วมถึง เราต้องฆ่าปลาฉลามก่อนหรือไม่ฆ่าก็ได้ครับ แทงเอา <laughs> ก็จะเจ็บหน่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บของข้างล่างนะครับ มันก็มีของทั่วไปให้เก็บแล้วก็โน้ตเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ โดยพื้นที่แรกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีเนื้อเรื่องอยู่แค่สามตัวละครนะครับ ตัวละครแรกคือคุคูคุคูเนี่ยในที่นี้จะเป็นคนจดบันทึกนะครับ แล้วก็โอนะครับที่แปลว่านกคูกนะครับ แล้วก็สเปโร่นะครับ โดยทั้งสามตัวละครเนี่ยบอกว่ามาที่นี่เพื่อที่จะไปหาซีรีนนะครับ มาจุดนี้เป็นจุดพักนะครับ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงพักที่นี่เหมือนกันนะครับ แต่อย่างแรกเลยที่คุคูได้บอกก็คือพื้นที่เนี่ยข้างล่างเนี่ยเหมือนมีอุปกรณ์ที่จำเป็นอยู่ข้างล่างนะครับทำให้ต้องมาอยู่ตรงพื้นที่นี้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันหลังจากที่คุคูได้ได้อยู่ที่นี่พักสักพักใหญ่ๆนะครับสเปโร่ก็สเปโร่ก็จะไม่คุยกับทั้งคุคูทั้งกับโอนะครับ โดยสเปโร่เนี่ยก็จะนั่งเรือหนีไปคนเดียวนะครับ แล้วก็บอกว่า แล้วคุคูก็จะบอกว่าหวังว่าสิ่งที่สเปโร่ทำจะเป็นสิ่งที่ถูกนะครับ โดยพื้นที่เนี้ยมันจะเป็นพื้นที่แบบเป็นเสาสัญญาณเหมือนเป็น relay tower นะครับ โดยเราจะสามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับ โดยขึ้นไปข้างบนจากตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเดินขึ้นไปได้โดยการโดดไปตามทางที่เขาแบบทำไว้ให้นะครับ แล้วพอพอถึงชั้นบนสุดเนี่ยเราก็จะได้ สิ่งที่เรียกว่ารหัสสำหรับสัญญาณที่เราจะไปพื้นที่ต่อไปได้นะครับ เอาแล้วนะครับเราก็มาถึงส่วนข้างบนของตัว Radio Tower นะครับเนี่ยมันจะมีโน้ตให้เก็บอย่างนี้นะครับโดยที่มันจะ อ่ามันจะมีช่วงก่อน patch กับหลัง patch นะครับช่วงช่วงก่อน patch เนี่ยมันจะเป็นโน้ตอีกแบบหนึ่งนะครับตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นโน้ตตอนนี้ซึ่งเป็นในเรื่องของแค่คุคูแล้วก็สเปโร่แล้วก็โอนะครับ โดยอีกอย่างหนึ่งที่โอมันจะมีโน้ตตัวสุดท้ายที่โอได้พูดถึงสิ่งที่พบเจอระหว่าง ระหว่างนั่งรอรับสัญญาณอยู่ก็คือโอจะพูดว่าได้ยินเสียงปืนแล้วก็มีการพูดถึงสามสถานที่ก็คือแทนกาโลอาวาวาลูวาลูน่าแล้วก็ยูโทเปียนะครับ แล้วก็เราจะเมื่อเราขึ้นมาถึงข้างบนสุดเราก็จะเจออ่า Rafter อีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าทาร่านะครับซึ่งตัวละครนี้ไม่มีกล่าวถึงในเนื้อเรื่องนะครับ
A friendly face.
เอาละครับพอพอเราได้สถานที่มาขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเราก็จะสามารถไปพื้นที่ต่อไปได้ก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าวาซาวาซาอาตัมนะครับวาซาอาตานนะครับ สำหรับ วาซากาตานนะครับเมื่อเมื่อกี้อ่านผิดอาจจะสรุปว่าคือมันอ่านว่าวาซากาตานนะครับคือซากเรือที่มาเอ่อเกยตื้นอยู่บนโขดหินนะครับ เราก็จะแบบอ่ามาถึงที่นี่แล้วเราก็จะเอ้เรามีเรือแล้วแล้วพอเราเข้าไปดูแม่งออกไปได้เรือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับวาซากาตานเนี่ยจะเล่าผ่านสองตัวละครเป็นหลักนะครับคือเฮนน่ากับโอลูฟนะครับ โดยเฮนน่าเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นชะเป็นเป็นลูกเรือนะครับซึ่งเฮนน่าเนี่ยเขาจะเหมือนคุย ติดต่อกับรูเบนอยู่เหมือนเขียนจดหมายถึงรูเบนแต่จดหมายน่าจะไม่ได้ส่งเพราะว่าเราเป็นคนเก็บได้นะครับ โดยเฮนน่าเนี่ยจะบอกว่าเนี่ยมันจะมีการพบของตัวประหลาดเกิดขึ้นมาซึ่งซึ่งในที่นี้เขาจะเรียกกันว่าลูเกอร์นะครับเป็นหนูยักษ์กลายพันธุ์นะครับ แล้วโดยโดยตัวหนูยักษ์กลายพันธุ์เนี่ย ในภายหลังเนี่ยจะถูกโอลูฟนะครับซึ่งโอลูฟเนี่ยเป็นใครก็ตอนนี้ก็ยังเข้าใจว่าเป็นผู้เกี่ยวข้องกับการ การสร้าง เมืองลอยน้ำที่ใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งในภายหลังอ่ะ โอลูฟก็คือจะพยายามเหมือนพยายามควบคุมให้ทุกคนอ่ะอยู่ในใต้อานัตของตัวเองนะครับ แต่ว่าเมื่อไม่มีใครยอมเชื่อฟังเพราะว่าโลกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็เลยได้จัดการเอาลูเกอร์นะครับมาเป็นพวกนะครับโดยการจับมันมาฝึกมาทำอะไรต่างๆนานานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยโอลูฟเนี่ยได้ปล่อย
ไป
Lurker มาโจมตีลูกเรือนะครับทำให้เรือลำนี้ร้างผู้คนนะครับ แล้วผู้คนคนอื่นก็คือหนีออกไปหมดเลย โดยส่วนของเนื้อเรื่องของเรือลำนี้เรามันจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอพวก Lurker นะครับ Lurker เนี่ยจะเป็นเป็นเหมือนหนูตัวใหญ่ๆที่เดี๋ยวจะเจออยู่ข้างหน้านะครับ คือที่เนี่ยมันมืดมากนะครับ แล้วเวลาแบบเดินเข้ามานี่ถ้าไม่ได้เดินมาก่อนนี่คือเดินยากมาก แล้วห้องพวกนี้คือปิดหมดเลยนะครับ ครั้งแรกที่มา เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย พอเราขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะเจอหนูทุกชั้นนะครับ ทุกชั้นเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบรู้สึกเหนื่อยมากกับการฆ่ามันทีนึงนะครับ เนี่ยเราจะได้โน้ตอย่างนี้ แล้วก็คือ เนี่ยมีตัวหนูเนี่ยหนูอย่างเงี้ยครับ Lurker นี่เนี่ย Lurker ไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมันเยอะ ที่นี่ แล้วพอพอเราขึ้นไปเรื่อยๆ เราเราจะขึ้นแบบชั้นหนึ่งชั้นสองไปเรื่อยๆ ทางผ่านพวกนี้ พอขึ้นไปถึงห้องกัปตันเราก็จะได้อ่าข้อมูลของพื้นที่ถัดไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชะตากรรมของลูกเรือคนอื่นนอกจากกัปตันกับโอลูฟนี่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เฮนน่าด้วยนะครับ
มึงเจอทางขึ้นเหรอ
นี่ครับเราก็มาถึงห้องกัปตันแล้วนะครับ ก็คือห้องกัปตันเราจะได้อ่าบูปินของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งเราใช้ในการเดินทางตลอดการเดินทางที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะมีพวกของต่างๆ แล้วก็มีที่สำคัญที่สุดคือรหัสสำหรับไปพื้นที่ต่อไป ซึ่งพื้นที่ต่อไปนั้นจะเป็น เกาะแดนสวรรค์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ พื้นที่ที่เรียกว่าโบบออาบอโบอาไอซ์แลนด์นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราไปพื้นที่ถัดไปกันเลย
มีกู
สำหรับเกาะ บาโบอาไอซ์แลนด์นะครับ เราจะมาพบกับเกาะที่มันค่อนข้างใหญ่แล้วเหมือนเป็นเกาะที่มีป่าเหมือนเป็นภูเขาเขตหนาวที่เป็นป่า ทึบๆเลยนะครับ แล้วข้างในในป่าเนี้ย จะเป็นป่าที่มีหมีเยอะมาก เวลาเข้าไปแล้วเราก็จะเจอหมีตัวแรกตัวที่สองอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีหมีตัวใหญ่อยู่ตรงกลางป่าด้วย โดยสำหรับเนื้อเรื่องของที่นี่เนี่ยจะค่อนข้าง แปลกนิดนึงไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวที่เราสามารถเล่าได้อย่างตรงไปตรงมานะครับ อย่างแรกเลยเราก็คือเราจะพบกับข้อความของคนที่ชื่อว่าบรูโน่นะครับกับแอชทิสเนี่ยได้มาทำงานที่นี่นะครับ เป็นเหมือน ranger เป็นคนเฝ้าสถานีวิทยุข้างบนนะครับ แล้วก็พอเวลาผ่านไปนะครับ อยู่ๆดีๆแอสทิสก็หายตัวไปไหนก็ไม่รู้เหลือแต่บรูโน่คนเหลือแต่บรูโน่คนเดียวแล้วก็คนอื่นๆที่อยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าในที่นี้เราจะพบอีกสองตัวละครก็คือมิรันดากับเฮนรี่นะครับ แล้วก็มีหมีอาละวาดอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ โดยส่วนของหมีเนี่ยก็คือ มันจะมีแม่หมีตัวใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นลูกหมีตัวเล็กๆ ในพวกลูกหมีเนี่ยมันจะอยู่แบบปะปลายปลายอ่าอยู่ตามทางตลอดเวลานะครับ เราต้องหาทางเข้านะครับ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน
อะไรสักตัว ที่มันจะมีหุ่นแล้วไปเก็บตู้เอา
เออพูดพูดถึงหุ่น อ่าเล่าต่อนะครับ แล้วอ่าสำหรับบรูโน่เนี่ยที่อยู่กับมิรันดาแล้วก็เฮนรี่เนี่ยบรูโน่ได้มารู้ทีหลังนะครับว่า เฮนรี่กับมิรันดาเนี่ยพยายามจะหาทางหนีกันไปสองคนนะครับโดยจะทิ้งบรูโน่ไว้แต่บรูโน่ก็พยายามพยายามที่จะหาทางไปด้วยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าจะทิ้งทุกอย่างที่นี่ไว้ให้กับทิปเปล็ตนะครับทิปเปล็ตในที่นี้เนี่ยถ้าเราดูจากเนื้อเรื่องที่นี่ก็คือจะมีตุ๊กตาอยู่ใช่ไหมโน่เคยเห็นตุ๊กตาใช่ไหม
อืม
นั่นแหละตุ๊กตาพวกนั้นก็คือ ทิปเปล็ตนะครับทิปเปล็ตก็คือตุ๊กตาสามตัวนะครับคือบรูโน่เนี่ยคุยกับตุ๊กตามาตลอดนะครับแล้วก็บรูโน่เนี่ยสุดท้ายก็คือได้ออกจากเกาะไปกับมิรันดาแล้วก็เฮนรี่นะครับ อีกเรื่องก็คือทั้งมิรันดาและเฮนรี่ก็เป็นตุ๊กตาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเออใช่เพราะว่าเพราะว่ามันจะมีอยู่บทสนทนาหนึ่งที่บอกที่ที่ที่ทั้งมิรันดาแล้วก็เฮนบรูโน่จะพากย์เสียงเป็นมิรันดาแล้วก็เฮนรี่แล้วก็พากย์เสียงเป็นทิปเป็ดด้วยนะครับ จะเป็นบทสนทนาแบบนั้นเลยนะครับ โดย โดยบรูโน่หลังจากออกจากเกาะนี้ไปก็คือเราก็จะเข้ามานะครับแล้วเราก็จะหาทางขึ้นไปจนได้เสาสัญญาณนะครับ ระหว่างนั้นก็ นี่เสาสัญญาณเอ้ยต้องเข้าเออต้องเข้าไปในถ้ำใช่ไหมโอเค แล้วแล้วที่นี่ยังมีข้อมูลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไปดูตามพวกบ้านหรือบ้านกระต๊อบไม้หลังหนึ่งนะครับมันจะเป็นแบบอ่าข้อมูลเกี่ยวกับว่า ข้อมูลเกี่ยวกับว่าเนี่ยโลกเนี้ยมันจะเป็นหน้าหนังสือพิมพ์นะครับแล้วมันจะบอกถึงว่าเนี่ยในโลกเนี้ยเกิดอ่าภาวะโลกร้อนทำให้น้ำท่วม แล้วก็ พื้นที่ต่างๆรอบโลกก็จะมีการแบบน้ำท่วมไปทีละที่ทีละที่นะครับจนสุดท้ายก็คือเป็นอย่างที่เห็นนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่เราตื่นขึ้นมานะครับ นี่ เฮ้ยมีคนอยู่อะเนาะ
ใช่มี
เออมีมีมีนี่นี่เราจะได้เราจะได้รหัสตรงนี้มานะครับแปดสองสองสี่นะครับ
เอ็นพี character ใหม่
แล้วเราก็ได้อ่า rafter คนใหม่นะครับจอห์นนี่ ซึ่ง ซึ่งเราเราคาดว่าจออ่าจอห์นนี่เนี่ยมาน่าจะมาทีหลังกับบูโน่เพราะว่าในบูโน่ไม่ได้พูดถึงจอห์นนี่เลยนะครับ
ไม่คุณช้างนี่ว่ะนี่มีบูปินด้วยอะไร fuel tank
ใช่ใช่ นั่นแหละเขาเราก็มีแล้ว
แปดสองสองสี่
นั่นแหละก็สรุปก็คือเราได้ตรงนี้เราก็จะไปพื้นที่ต่อไปและพื้นที่ต่อไปที่เราไปก็คือชื่อว่า อ่าคาราวานทาวนะครับซึ่งคาราวานทาวเนี่ยเนื้อเรื่องจะค่อนข้างเข้มข้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ อ่าเราไปกันเลย โอเคนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับกับคาราวานนะครับ Caravan Island เป็นเกาะที่เหมือนเป็นหินแล้วก็มีรถบ้านมาวางเรียง stack stack เอาไว้นะครับ โดยเกาะนี้จะมีสิ่งที่อันตรายอย่างเช่นนกนะครับ ที่ว่าจะหยิบหินมาทิ้งใส่เรา เราต้องอยู่ในบ้านไว้ตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นมันจะทิ้งใส่เรานะครับ โดยที่นี่เนี่ยจะมีคนที่ทิ้งโน้ตไว้ให้เราเป็นมาจากเด็กชายชื่อเด็กโตนะครับ เด็กโตเป็นเด็กที่ฉลาดมากนะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่พยายามทำการทดลองต่างๆ เพื่อให้ที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น โดยการทำท่อส่งน้ำขึ้นไปชั้นบน เพื่อให้คนที่อยู่ชั้นบนได้มีน้ำใช้ แล้วก็ใช้ในทางการเกษตรด้วยนะครับ และอีกด้านหนึ่งก็คือ เด็กโตเนี่ยได้ทำการทดลองเกี่ยวกับ ดำไปดูใต้น้ำทำเครื่องปั๊มน้ำแล้วก็มีการทำ จรวดนะครับ เพราะเด็กโตฝันว่าอยากจะเป็นนักบินอวกาศนะครับ ในอีกด้านหนึ่งนะครับ โอลูฟนะครับที่ออกมาจาก ออกมาจากเรือ ออกจาก ลาซากาตานนะครับ ก็ได้มาถึงที่นี่นะครับ แล้วก็พยายามปลุกระดมให้คนที่นี่นะครับ ทำการบุกเมืองลอยน้ำทางโกอานะครับ โดย บอกว่าตัวของโอลูฟเนี่ยเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการทำ แทงโกอานะครับ แทงโกอาเป็นเมืองลอยน้ำที่ มี reactor พิเศษนะครับทำให้สามารถลอยน้ำแล้วก็มีระบบนิเวศเป็นของตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราได้ไปเจอกัน part ต่อไปว่าเมืองแทงกาโอนาเป็นยังไงนะครับ โดย เนื่องจากที่เนี่ยมันมันเหมือนจะอุดมสมบูรณ์ก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพื้นที่ต่างๆอ่ะปลูกต้นไม้ได้ยากมาก แล้วก็มีถึงจะมีการเลี้ยงหมูแต่บางส่วนก็คือยังทำให้อดอยากเอ่ออดมีความอดอยากอยู่นะครับ โดยเราจะสาเอ่อเราจะสามารถเก็บโค้ดไปต่อได้ที่นี่นะครับ mayor นะครับ ที่บ้าน mayor นะครับ
ด่านนี้เราได้ zipline
ใช่ ด่านนี้เราต้องประกอบทำ zipline ก่อนนะครับ นี่เป็น mayor นะครับ แล้วก็นี่คือพวกบูปินต่างๆนะครับ แล้วว่าจะไอตัว
มีหมวกด้วย
สัญลักษณ์ต่อไปมันก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับ หลังจากโอลูฟได้ทำการปลุกผู้คนที่นี่นะครับ ให้ลุกคือเพื่อที่จะไปบุกแทงโกอานะครับ โอลูฟก็ได้ใช้แพต่อกัน แล้วที่นี่ยังมีการกล่าวถึงพื้นที่ในอินโดนีเซียที่ เป็นเหมือนเป็นการเอาแพมาต่อๆกันกลายเป็นเมืองนะครับ เมืองลอยน้ำนะครับ แล้วก็ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็จะต้องไปที่ต่อไปนะครับ นั่นก็คือที่แทงโกอานะครับ หรือพื้นที่ที่เป็น เมืองลอยน้ำซึ่ง มีความทันสมัยแล้วก็เทคโนโลยีค่อนข้างสูงนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเมืองสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ เอาแล้วนะครับ ที่เราเห็นลางๆเป็นโดมๆอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็อยู่ในแสงอาทิตย์นะครับ มันก็จะเลยมันเป็นกระจกแก้วมันก็เลยใสๆหน่อยนะครับ มันคือเมืองลอยน้ำแทงโกแทงโกโลอานะครับ โดยแทงโกโลอาเนี่ยเป็นเมืองที่แบบทันสมัยวิวิทิสมาหลามากนะครับ โดยมันจะมี reactor core อยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าแทงโกโลอาเนี่ย reactor core ได้พังลงไปนะครับ จากคำบอกเล่า ของรูเบนนะครับ รูเบนเนี่ยจะรู้จักกับเอ่อ เฮนเฮนเน่นะครับ จากเฮนเน่จากวาซากาทานนะครับ หรือเรือที่ติดเกาะอยู่นะครับ โดยรูเบนเนี่ยจะบอกว่าเครื่องได้พังเพราะว่ากัปตันได้พยายามเร่งเครื่องเพื่อหนี คนแพนะครับ ที่ว่าไล่ตามเรือมานะครับ ส่วนไอคนแพที่ไล่ตามไล่ตามไอเมืองทากาโลอามาเนี่ยเพราะเพราะว่าคนแพโดนปลุกระดมโดยโอลูฟนะครับ โอลูฟเนี่ยพยายามจะยึดเมืองนี้คืนให้ได้นะครับ แต่ว่าด้วยการที่ไล่มาแบบนี้มันทำให้เมืองอ่ะตัวเมืองมันพัง เพราะว่า เสีย ไอ reactor core มันใช้พลังงานจนเกินไปนะครับ แล้วมาถึงจุดนี้ก็คือ พอถึงจุดหนึ่งนะครับรูเบนก็พยายามจะหนีนะครับ โดยรูเบนเนี่ยจะจะพยายามหนีพอมีเรือนะครับ แล้วก็ไปเจอกับเดโต้นะครับ เดโต้ซ่อมเรือให้รูเบนนะครับ แล้วก็ในเรือก็จะมีรูเบนกับเดโต้ที่หนีออกมาได้ แล้วก็ผู้รอดชีวิตอีก สองสาม คนนะครับ และมีพ่อแม่ของเด็กโตอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เราไปดูกันว่าในเมืองเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ โดยในเนื้อหาที่เขาได้เขียนเอาไว้เขาจะบอกว่าในเมืองเนี่ยมันจะมีหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยนะครับ จะจะจะต่อสู้กับไอ้พวก lurker นะครับ เพื่อรักษาเมืองนะครับ แต่ว่ามันก็ สั่งฆ่าพวกชาว Rafter ทุกคนนะครับ ที่ไม่ใช่ประชากรนะครับ ส่วนเมืองเนี้ยสร้างมาได้ด้วยกำลังทรัพย์นะครับ แต่ว่าคนที่เป็นเขาเขาจะใช้คำว่า investor นะครับ หรือผู้ที่ลงทุนให้กับเมืองเนี้ยพยายามที่จะแบบยึดครองเมืองก็คือโอลูฟเป็นอีกหนึ่งใน investor นะครับ และคนอื่นก็อยู่ในนี้โอลูฟน่าจะมีปัญหากับคนในเมืองนี้ทำให้โอลูฟพยายามหาทางที่จะยึดเมืองนี้คืนโดยการออกไปข้างนอกเพื่อหาผู้คนมานะครับ เนี่ยเราจะอ่าถ้าถ้ายังเจอหุ่นยนต์อยู่ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องสู้นะครับ ก็จะมีหุ่นยนต์ตามบ้านตามอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันมันก็จะไม่ยุ่งกับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ โดยข้างบนเนี่ยเราเราจะสามารถขึ้นผ่านไอตัวเสาข้างบนนี้ได้ ซึ่งจะขึ้นไปห้องกัปตันนะครับ โดยกัปตันในที่นี้จะมีชื่อว่ากัปตันทูลี่นะครับ กัปตันทูลี่เนี่ยภายหลังอ่ะ ได้เสียอ่าได้ตายลงในห้องที่มีคนอีกสองสามคนนะครับ นอกอยู่ไหนวะ
เราอยู่ไหนอะ
ออกมาข้างนอก
เราต้องไปตรงไหนเนี่ยตรงกลางใช่ปะอยู่ตรงกลางใช่ปะ
ขึ้นเออตรงกลางตรงกลาง มา
ไอ้ตรงกลางสีดำใช่ไหม
อือฮึ
ไอ้เยอะแยะไปนะ มันไม่มี เอ็น พี ซี อยู่แถวนี้ใช่ไหม
ไม่มีไม่มี เอ็น พี ซี มีแค่ พอพอเราขึ้นมาตรงนี้พอเสาขึ้นมาขึ้นไปแล้วใช่ไหมอ่ะโนขึ้นมาแล้วโอเคเราจะสามารถถ้าเราสามารถใส่รหัสข้างบนได้ถูกต้องนะครับเราจะสามารถปลดล็อกทำลายไอ้ส่วนหอควบคุมข้างบนทิ้งนะครับให้มันลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวหาก่อนว่ามันเป็นลงอยู่ฝั่งไหน เพราะว่าในนั้นจะมีบอกว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ เฮ้ย มันระเบิดไปอยู่ตรงไหนเนี่ยหรือมันจมไปแล้ว
มันเบิดไปแล้ว
นี่นี่อยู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 ่นี่
ไม่มี อ๋อเราจะไปเหรอเราจะไม่เอาเรือไปใช่ไหม
เออโน่ไปที่เรือก็ได้ขับมานี่
โอเค รหัสนี่มันรหัสอะไรนะจำไม่ได้ที่ตอนนั้นมึงทำได้
รหัสมันต้องใช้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 เลขบ้านกับเลขใช้เลขบ้านให้แมทกับสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนึงแหละ อันนี้นะครับคือหอควบคุมข้างบนนะครับ ซึ่งอาจะมีศพกัปตันทูลี่กับแล้วก็คนที่อยู่กับกัปตันทูลี่เป็นคนดูแลอีกสองคนนะครับ ก็คือจะจบของเนื้อเรื่องของทางโกอาตรงนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของเนื้อหาต่อไปก็คือจะเป็นเนื้อหาของส่วนที่เพิ่งอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่ของ วาลูน่าพอยต์นะครับแล้วก็ Temperance แล้วก็ Utopia นะครับซึ่งผมได้เล่นไปแล้วแต่ว่าเนื้อเรื่องผมไม่ได้บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่หลักๆก็คือ เออเรามี Survivor ขึ้นได้เหรอโนคนนี้
Survivor ขึ้นคืออะไร
เออมีอ่ามี Survivor อีกคนหนึ่งอะที่เรามาเจอเนี่ยเอเลเน่
ไม่ไม่ใช่สตีฟจ็อบส์ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยเราเราจะได้แผ่นแผ่นว่าวาลูน่าตรงนี้นะครับ สำหรับตัววาลูน่าพอยต์เนี่ยเราจะไปถึงเราจะเป็นพื้นที่ของเป็นตึกเหมือนเป็นตึกก่อสร้างแต่ยังก่อสร้างไม่เสร็จโดยคนที่จะทิ้งโน้ตไว้ในตึกเนี้ยจะใช้สมญานามตัวเองว่า Grappler เพราะว่าเป็นคนที่แอบอยู่ในตึกแล้วพยายามขโมยของคนที่อยู่ในตึกอีกทีหนึ่งนะครับ จนคนอื่นเขาเรียกว่า Grappler หมดเลยนะครับ โดย Grappler เนี่ยขโมยของคนของคนงานในช่วงที่น้ำท่วมยังไม่ถึงตรงปลายยอดนะครับแล้วก็เก็บรวมๆไว้ตรงชั้นที่ต่ำลงมานะครับเพื่อไม่ให้คนงานมาเจอนะครับแล้วก็พอมันจะมีช่วงหนึ่งที่ Grappler เล่าถึงว่า เด็กโต้กับลูเบนเนี่ยที่หนีมาจากแทงโกโลอาเนี่ยได้มาพักที่นี่แล้ว Grappler ได้ขโมยของนะครับในเช้าวันต่อมาเด็กโต้กับลูเบนก็ได้หนีออกไปนะครับ ได้ได้ออกไปเลยนะครับเพราะว่าของมันหายใช่ไหมแล้วหลังจากเด็กโต้กับลูเบนไปแล้วใช่ไหมครับก็จะมีอีกคนหนึ่งมาก็คือบรูโน่บรูโน่มาจากเกาะบาโบอาไอซ์แลนด์นะครับมาเจอ Grappler และ Grappler ได้ขโมยตุ๊กตาของบรูโน่ที่เป็นตุ๊กตามิรันดานะครับ แล้วก็บรูโน่ก็ได้ออกจากเกาะไปเพราะหาตุ๊กตาตัวเองไม่เจอด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ Grappler เนี่ยในวาระสุดท้ายของ Grappler เนี่ยเนื่องจากน้ำมันท่วมสูงขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมไอของที่มันท่วมอาอยู่อ่ะมันก็จะโดนน้ำท่วมแล้วก็ ไอ้แกปเลอร์ก็ไปเอาของที่จมน้ำไม่ได้ เพราะว่ามันมีปลาฉลามตัวใหญ่ที่อ่าแกปเลอร์เรียกว่า Motherlode นะครับ ที่เราได้เคยสู้ไปแล้วเป็นปลาฉลามตัวใหญ่ที่เราต้องใช้ถังระเบิดในการฆ่ามันนะครับ โดยไม่สามารถฆ่ามันด้วยวิธีการปกติได้ครับ แล้วหลังจาก จบจากวาลูน่าพอยต์นะครับ เราจะได้รหัสซึ่งเป็นของแกปเลอร์ว่าไป Temperance นะครับ Temperance เนี่ยเราจะไปเจอหมีนะครับ เจอหมีเป็นหมีขาว ซึ่ง คนที่ไปถึง ที่เป็นคนเล่าบอกเล่าเรื่องราวคือบูโน่นะครับ บูโน่จะได้รับการช่วยเหลือจากเด็กโตแล้วก็ เด็กโตนะครับ โดยบูโน่เนี่ยจะคุยกับตุ๊กตาตลอดนะครับ แต่ว่า เด็กโตกับรูเบนเนี่ยก็คือจะมองบูโน่แปลกๆนะครับ สุดท้ายทำให้บูโน่ต้องทิ้งเฮนรี่ไปนะครับ เอ่อก่อนที่บูโน่จะมาถึงเนี่ย รูเบนเนี่ยได้โดนโดนหมีทำร้ายนะครับทำให้บาดเจ็บอยู่นะครับ แต่ตอนสุดท้ายก็สามารถเรียกว่าอะไรได้ได้รับการช่วยเหลือจนสามารถเดินได้ แล้วก็สามารถออกจากเกาะนั้นไปได้นะครับ เพิ่มเติมในเนื้อเรื่องก็คือไอ้บนเกาะเทมเพลนเนี่ยมันจะมีห้องทดลองห้องทดลองเซรีนอยู่นะครับ เราจะไปเจอโน้ตของสเปโร่ด้วยนะครับ โน้ตของสเปโร่จะบอกว่าเนี่ยไอตัว reactor เนี่ยมันได้ทำการได้ไอ reactor ที่ไว้สร้างเกาะเนี่ยสร้างเมืองลอยลอยน้ำเนี่ยมันสามารถทำได้นะ มันทำได้สำเร็จ แต่ว่ามันจำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากๆ เราก็บอกว่าทิ้งข้อว่าถ้าใครมาถึงตรงเนี้ยให้ไปพื้นที่ยูโทเปียเลย เราจะไปรวบรวมกำลังคน เพื่อสร้างไอเมืองเกาะแบบนี้ขึ้นมาใหม่อีกเมือง ให้ได้คือมันต้องใช้คนจำนวนเยอะมาก ก็อันนั้นก็คือสเปโร่ก็จะทิ้งไว้ แล้วก็จะมีข้อความถึงว่าเนี่ย โอซึ่งเป็นไอคนที่เจอตอนแรกเลยของ Radio Tower เนี่ย เป็นไส้ศึกซึ่ง Investor ซึ่งเดาว่าโอลูเป็นคนส่งมานะครับ ให้หาเซรีน เพื่อที่จะได้แบบแปลนในการสร้าง reactor ไป แล้วก็ ส่วนโคคูเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ แต่เพื่อที่ว่าจะไม่ให้แผนแตกเนี่ยสเปโร่จำเป็นต้องทิ้งทั้งสองคนไว้นะครับ แล้วก็เสียใจที่ทิ้งคุคูไว้นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องของสเปโร่ก็จะไปต่อกันที่ยูโทเปีย นะครับ แล้วก็ทุกคนก็คือตอนนี้มุ่งหน้าสู่ยูโทเปียหมดแล้ว โดยโอลูฟนี่ก็คือตามมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าต้องการหาคนสร้างเหมือนกัน คือเป้าหมายเดียวกันคือการสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาเป็นเมืองลอยน้ำนะครับ อ่าสำหรับเมือง อ่า Temperance นะครับ ก็คือไอเกาะที่มีอ่าห้องทดลองอยู่ตรงกลางก็จบ ตรงนี้นะครับ แล้วเมืองต่อไปก็คือยูโทเปียนะครับยูโทเปียเนี่ย เมื่อเรามาถึงเนี่ยเราจะไม่เจอใครเลยนะครับ ทั้งที่มันในในโน้ตที่บอกกล่าวถึงมาตลอดจะบอกว่ายูโทเปียเป็นเมืองที่มีคนเยอะมากเป็นแบบเหมือนเป็นความหวังของทุกคน แต่ว่าพอเราเข้าไปนะครับ ไอ้ตรงมันจะมีห้องที่ทุกคนถูกขังอยู่โดยเฮนน่าเนี่ยจะโยนกุญแจออกมาเป็นห้องที่ผมเดินผ่านไปผ่านมาตั้งนานยังไม่เห็นกุญแจนั่นแหละครับ ห้องนั้นน่ะ ผมจะเจอ ผมจะเจอกุญแจแล้วก็โน้ต ที่บอกว่าเนี่ยช่วยทุกคนด้วยนี่คือกุญแจห้องที่ว่าสามารถไปอ่าไปเจอเผชิญหน้ากับโอลูฟได้นะครับโดยเราก็จะเจอโน้ตอีกแผ่นหนึ่งเป็นของเด็กโตซึ่งเด็กโตก็ซ่อนกุญแจไว้ตามที่ต่างๆนะครับไม่ให้โอลูฟได้เหมือนกันนะครับคือสุดคือคนในเกาะ คือโดนคนในเกาะโดนโอลูฟขังไว้ด้วยการใช้กำลังของไอหมาป่าตัวใหญ่แล้วก็เลอเกอร์นะครับ หมาฮินไฮยีน่าตัวใหญ่ซึ่งมันก็คือตัวที่เราสู้ในตอนฉากสุดท้ายนะครับสุดท้ายเราก็คือเราต้องไปสู้กับโอลูฟแล้วก็ปลดปล่อยทุกคนนะครับแล้วก็นั่นคือตอนจบของเรื่องนะครับโดยเราจะสามารถเราจะไปเจอ เอ็น พี ซี ได้อยู่สามคนที่ผมเห็นก็คือมีเฮนนา บูโน่แล้วก็เด็กโตนะครับที่เราสามารถคุยได้ส่วนที่เหลือจะเป็นคนในเกาะแล้วผมคาดการณ์ว่าคนที่ชื่อว่าเวเนซ่าเนี่ยจะคือสเปโร่นะครับเพราะว่าคนพากย์คือคนเดียวกันนะครับ สำหรับ เนื้อเรื่องของ Raft ก็คือประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือคน ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนใช่ไหมครับน้ำท่วมโลกคนพยายามสร้างเกาะขึ้นมาแล้วไอ้เกาะเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็พยายามแย่งชิงกันไปแย่งชิงกันมาก็คือเราต้องไปรวบรวมคนใหม่แล้วก็สร้างเกาะขึ้นมาใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนี้คือเนื้อเรื่อง Raft อย่างย่อๆนะครับ สำหรับสรุปแล้วก็คือประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อคิดเห็นหรืออะไรคำแนะนำต่างๆนะครับสามารถพูดในช่องคอมเมนต์หรือพูดอะไรต่างๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่องก้องโอ้โหก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับวันนี้
โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์อะไร
โปรเจกต์ใหม่ยังไม่รู้ครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเออถ้าอยากให้ทำเรื่องไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวผมลองลองคอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อเดี๋ยวผมจะลองพิจารณาดูนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังช่องก้องโอ้โหนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แมงโก้
ไม่มีตู้ vendor